สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมาส์มันคันปาก
หมอมันคันปาก
เต๋าทีพูครับ
ชโอมเอกภพนะครับ
มีนัดกันคุณผู้ชมนะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะช่วงแรกช่วงนี้นะฮะสนับสนุนโดยนี่เลยคุณผู้ชมนะฮะผลิตภัณฑ์กำจัดเชื้อแบคทีเรียนะฮะเราย้ำแล้วย้ำอีกนะฮะ
ครับ
ของดีมีจำนวนจำกัดนะครับเขาบอกว่าเดือนหนึ่งเขาขายได้พันขวดเลยทีเดียวเพราะตัวน้ำยานำเข้ามาจากต่างประเทศนั่นก็คือผลิตภัณฑ์นะฮะ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียอาร์เมอร์เอกนั่นเองคุณผู้ชมนะฮะพ่นครั้งหนึ่งทิ้งไว้ห้าวิแล้วเช็ดออกด้วยกระดาษนะฮะมันจะเคลือบผิวของคุณเนี่ยผิวโทรศัพท์มือถือห้องน้ำที่คุณจะต้องไปใช้ในสาธารณะลิฟต์นะฮะหรือว่าในรถของคุณหรือรถประจำทางคุณพ่นไปก่อนเลยตอนนี้ก็มีขนาดพกพาด้วยพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อืม ครับ วันนี้นะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้มนะคุณผู้ชมนะฮะซื้อ อาร์ เอ ขนาด หกสิบมิลลิลิตร ซื้อ หนึ่ง ขวดราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแต่ถ้าซื้อ อาร์ เอ นะฮะขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร หนึ่ง ขวดครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะฮะแล้ววันนี้มาพร้อมกับโปรเทใจคืนสุขไปเลยคุณผู้ชมจ๋าจัดให้สำหรับแฟนรายการเมาส์มันนะครับโปรวันนี้ครับซื้อ อาร์ เอ นะฮะขนาด หกสิบมิลลิลิตร สาม ขวดราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทครับเราจะแถมแท่ง refill ฟรีๆไปอีก สาม แท่งด้วยกันนะฮะหรือจะอีกเป็นอีกชุดหนึ่งครับซื้อ อาร์ เอ ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สาม ขวดปกติราคา เจ็ดพัน กว่าบาทเราไม่ขายนะครับเราให้ราคาพิเศษสำหรับแฟนรายการเมาส์มันเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะฮะและจะแถมแท่ง refill ไป สาม แท่งรวมถึง อาร์ เอ ขนาด หกสิบมิลลิลิตร ฟรีๆไปอีก สอง ขวดเลยนะครับสนใจก็สามารถสั่งซื้อกับ
อ่า
อาร์ เอ โทรเลยเบอร์นี้ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก นะจ๊ะ
อ่ามากันที่ข่าวแรกแล้วกันนะฮะเป็นข่าวของใครฮะ
เป็นเรื่องราวของผู้ป่วยโควิดนะฮะอันนี้ขออนุญาตอัปเดตละกันนะฮะเป็นอัปเดตว่ามีผู้ป่วยสายพันธุ์อินเดียรายแรกในประเทศไทยแล้ว
ฮะ มาแล้วเหรอ
มาแล้วครับ
มาหลายวันแล้วนี่
มาหลายวันแล้ว
นามัสเต
เออน้ำมาเซโควิด
ไม่ไม่ไม่นามัสเตอย่างเดียวอินเดียนามัสเต
เออ
ยินดีต้อนรับ
ต้อนรับอะไรครับ
เอาประเทศไทยเราเป็นประเทศท่องเที่ยว
เราก็ต้อง welcome
Welcome to
to Thai to India
to India Welcome to Thailand from India
to Thailand อ่า
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะคิดว่ายังไงก็ต้องมาแน่นอน
เออ มาอยู่แล้ว
เป็นยังไงคะ
รายแรกนะเพราะทางด้านของผู้ช่วยโฆษกของศบคเองมีการบอกว่าโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อินเดียนี้เข้าไทยเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้นะครับรายแรกเป็นคนไทยมาจากปากีสถานขณะนี้อยู่ในสถานกักกันโรคครับที่ประชุมกำลังเข้มงวดหวั่นว่าเชื้อเนี่ยเป็นเชื้อสายพันธุ์ใหม่
เออ
จะกลายพันธุ์ระบาดในไทยเป็นคลัสเตอร์ใหญ่อีกรอบหนึ่งนะฮะเพราะอังกฤษยังไม่วายเลยนะฮะอินเดียก็จะมาอีกแล้วนะครับ
ค่ะ เออ อินเดียกับอังกฤษ
อ่า
อินเดียเป็นเมืองขึ้นอังกฤษมาก่อนในอดีต
เออ แต่อังกฤษก็ต้องมาก่อนถูกไหมล่ะแม่
ถูกต้อง
ตามด้วยอินเดีย
ใช่ค่ะ
เบื้องต้นนะครับทราบว่าเป็นหญิงชาวไทยอายุ สี่สิบสอง ปีนะครับปีตั้งครรภ์ใน ยี่สิบห้า สัปดาห์ด้วยฮะก่อนหน้านี้อยู่ที่ปากีสถานเดินทางถึงประเทศไทยตั้งแต่วันที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
ค่ะ
มีการแวะพักเครื่องที่ประเทศดูไบด้วยครับ
ดูไบ
เดินทางมาพร้อมกับบุตรชายสามคนครับมีอายุ สี่ ขวบ หก ขวบและก็ แปด ขวบนั่นเอง
ปิดทุกคน
ทุกคน
ทุกคน
ต้องรอดูก่อนว่า
นามัสเตทุกคน
คราวนี้เองเนี่ยเดินทางมาจากปากีสถานครับจึงทำการนำเชื้อมาตรวจจำแนกสายพันธุ์พบว่าที่ติดเนี่ยติดจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสายพันธุ์อินเดีย บี หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะฮะ
ค่ะ
ผลยืนยันเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานั่นเองครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ก็รายงานในที่ประชุมของกระทรวงสาธารณสุขแล้วเรียบร้อยห่วงว่าจะกลายพันธุ์นะฮะก็ต้องตรวจสอบกันอย่างเข้มงวดเฝ้าระวังสูงสุดกลัวเชื้อมันสายพันธุ์นี้เนี่ยถ้ามาเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ในไทยแลนด์เนี่ยนะฮะก็จะวายป่วงกว่าเดิมอีกต้องบอกแบบนี้นะโหแค่อังกฤษนี่ก็จะไม่ไหวแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับเราไปดูสิ่งที่กังวลว่าถ้ามีการกลายพันธุ์เนี่ยมันจะเป็นยังไง
ยังไงคะ
อ่าเพราะอังกฤษเนี่ยเรารู้ใช่ไหมแม่ว่าจะไม่เหมือนรอบแรกไอ้สายพันธุ์อู่ฮั่นเนี่ยเราจะเห็นอาการแต่อังกฤษเนี่ยเราจะไม่รู้อาการเออแต่มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับสายพันธุ์อินเดียเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ามีความกังวลว่ามีความสามารถในการหลบเลี่ยงระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ดีขึ้น
ไม่รู้ไม่รู้อาการ อ่าฮะ อ่า
นั่นแปลว่าเข้าร่างกายปุ๊บติดไว
ก็ที่อินเดีย
ออกตัวแรง
ที่อินเดียตายกันตามท้องถนนไง
ตายเป็นนกพิราบเลยแม่เหมือนโดนจับโดนเบื่อยา
นกพิราบเบาไปไหมตายเป็นมด
ตายไปหมดเลยอ่ะเปรียบแบบนี้เลยก็ได้อ่ะ
เออแต่พฤติกรรมคนอินเดียเนี่ยเขาชอบอยู่ในชุมชนที่แบบว่ารวมกันเยอะ
เยอะแออัด
แล้วก็ประชากรเขาว่าประชากรเขาพันกว่าล้านใช่ไหม
ครับ ใช่
เออเพราะฉะนั้นเนี่ย แม่น้ำคงคาเอ่ยอะไรเอ่ยเทศกาลเอ่ยทั้งๆที่มีโรคระบาดเขาก็ไม่ไม่หยุดเชื้อเพื่อชาติไง
อืม ครับ อืม คือ
เขาไม่เหมือนคนไทยไงคนไทยกลัวคนไทยจะอยู่บ้านไง
ครับ ก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงกันไปนะฮะ
เออ
คราวนี้เองในสิ่งที่น่ากังวลสำหรับมีการกลายพันธุ์ก็คืออีกอันหนึ่งคือทำให้ความสามารถในการรับรู้ของระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยลดลงและเพิ่มโอกาสการติดเชื้อในระดับเซลล์และขยายอย่างรวดเร็วนะฮะนั่นแปลว่าติดเชื้อไวตายไวด้วยเหมือนกับอินเดียนะคุณผู้ชมนะฮะก็ไม่ต้องรอว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ถ้าเรามาเห็นจริงในประเทศไทยนะฮะยังไม่แน่ชัดว่าโควิด
ค่ะ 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 ค่ะ
สิบเก้า สายพันธุ์อินเดียมีความรุนแรงหรือแพร่เชื้อได้ง่ายกว่าเดิมเท่าไหร่นะฮะแต่ความไม่รู้ว่าประเทศที่จะเจออยู่ตอนนี้เนี่ยความที่ไม่รู้ก็ทำให้หลายประเทศไม่กล้าที่จะเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ
ก็คงไม่มีประเทศไหนเสี่ยงต้อนรับ welcome อินเดียเนาะแม่เนาะ
อินเดียเนี่ยถูกถูกถูกทางกระทรวงต่างประเทศเนี่ยห้ามเข้าแล้ว
อเมริกาก็ห้าม
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าที่ล้อมรอบอินเดียอย่างปากีอย่างอะไรพวกนี้ก็โดนหมดบังคลาเทศก็โดนหมดเขาสามประเทศเขาไม่ให้เข้า
ครับ อือฮึ ครับ
ประเทศอะไรก็ทำถูกแล้วไม่ให้เข้ามาเพราะว่าเฉพาะสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยทุกวันนี้ก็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 ไม่ไหวแล้ว
อืม
นะคะถ้าเอาอินเดียเข้ามาอีกเนี่ยรู้ไหมว่าระบบระบบของสาธารณสุขที่ประเทศอินเดียล่มนะคะล่มสลายแล้วค่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าไม่สามารถที่จะรักษาได้ไม่มีเตียงไม่มียาไม่มีอะไรทั้งสิ้นแล้ว
อืม ก็คือคนใกล้นอนตายกันหน้าโรงพยาบาลนะแม่
ก็ไม่ใช่ตายหน้าโรงพยาบาลค่ะตายริมถนนค่ะ
เออ
ตายริมถนน
ครับ
เมืองไทยก็มีมาแล้วตายในตลาดตายริมถนนแต่ก็ยังไม่ได้เยอะเท่าอินเดีย
อืม อืม
อืม
เพราะว่าการรองรับการรักษาที่อินเดียไม่ไม่เพียงพอ
ประสิทธิภาพ
อืม
ประสิทธิภาพก็คือสาธารณสุขล่มสลาย
ครับ
กระทรวงสาธารณสุขหรือการทำงานของระบบสาธารณสุขของอินเดียล่ม
ครับ
ทำอะไรไม่ได้ก็คือต้องปล่อยคนตายไป
อ่า อื ม
โลกนี้มันแปลกนะมันเหมือนกับล้างโลกนะใครที่แข็งแรงก็อยู่ต่อไป
อืม ครับ
ใครที่อ่อนแอก็ต้องไปซะ
ก็ไม่ไม่สู้กับโลกไม่ได้
เออ
อืม ก็ตายได้ง่ายเลย
ร้อยปีเนี่ยมันจะมีร้อยปีเนาะร้อยปีจะมีโรคระบาดหนักครั้งหนึ่ง
อืม
ทุกร้อยปี สมัยก่อนก็จะมีอะไรนะอะไรนะอะไรสเปนนะไข้อะไรหัดเยอะ ไข้มันจะมีอะไรไข้ไข้ไข้อะไรไข้สเปนอ่ะ
เป็นไข้นี่แหละ เป็นเหมือนอ่า
เออของสเปนนะเออนั่นแหละแล้วก็ร้อยปีก็จะมีโรคระบาดครั้งหนึ่งร้อยปีก็จะทุกร้อยปีจะมีโรคระบาดครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
ในประวัติศาสตร์โลกนะ
อ่า ครับ
เออนะฮะ
ตอนนี้นะครับ ประเทศไทยเองก็มีการแจ้งว่าจะระงับออกนะครับ ซี โอ อี ให้กับชาวต่างชาติที่มาจากประเทศปากีสถาน บังกลาเทศและก็เนปาลนะครับ
อืม
ตั้งแต่วันที่
อืม
สิบ พฤษภาคมเป็นต้นไปนั่นเองนะฮะ ก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
เราไม่ใช่ว่าเราจะใจจืดใจดำไม่ไม่เอา
อ๋อไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่ค่ะ
อ่า
ไม่ต้องเอาเข้ามาค่ะไม่มีคำว่าใจจืดใจดำค่ะคนในชาติทุกวันนี้ก็ลำบากแล้วค่ะ
อืม รอดได้ต้องรอดไว้ก่อน
โทษนะคะคนในชาติไม่มีจะแดกแล้วค่ะนะคะทุกวันนี้นะคะแล้วก็ลำบากค่ะตกงานกันนะคะ
อ่าครับ อืม ถ้าเอาอินเดียเข้ามาอีก
แล้วก็เศรษฐกิจเศรษฐกิจมันก็พังไปทั่วโลกแล้วแล้วก็บางประเทศเขาก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะแต่ประเทศไทยเราเนี่ยยาพวกเรายังไม่ได้ฉีดกันเลย
อืม ครับ อืม
ต่อให้
ฉีดแล้วมีแล้ว
ต่อยังไม่มี
ก็ซีโนแวคไง
ยังไม่มา
อ่า
ไม่มา
อ่ะแล้วที่ฉีดการฉีดยา
ฮะ
ก็ฉีดกันเยอะไปหมดเนี่ย
เขาหมอออกมาบอกแล้วว่าถ้าเกิดฉีดตามที่เขาบอกเนี่ยตามที่รัฐบาลให้ฉีดเนี่ยเจ็ดปีก็ยังฉีดไม่หมด
อืม อืม
มันจะต้องฉีดเยอะๆสั่งยามาเยอะๆ
อืม
แล้วมีตัวยาให้เลือกเยอะๆ
อืม
ที่จะต้องฉีด
อืม
และทางเลือกตอนนี้ก็เป็นทางเลือกของโรงพยาบาลเอกชน
ครับ
ซึ่งจะต้องนำเข้ายาอีกอันสามตัวนั้นเข้ามา
อืม
เข็มละอ่าโดสทั้งทั้งหมดแล้วรวม average แล้ว สามพัน บาท
ครับ
ใครมีเงินก็ไปฉีดแต่ตอนนี้ไม่รู้เอาเข้ามาได้หรือยัง
อืม อืม
ได้ข่าวว่ายังหรือว่ายังไงก็ไม่รู้
อืม แล้วเห็นมีข่าวอะไรนะแม่นะ ที่แบบว่าถ้าไม่ฉีดอะไรนะ มีงดการรักษาเลยนะ
ไม่ไม่รักษาให้ฟรี
พักอะไรนะแม่ ที่ออกข่าวด้วยใช่ไหม
อ๋อกูไม่เคยสนใจพรรคนี้กูก็ไม่ได้มีอะไรเพราะอีคนที่มันพูดเนี่ยมันเป็นเบาหวานหรือเปล่า
เอ้ยใช่ไหมอะคุณแม่
มันอ้วนมาก
เออ เขาบอกว่าไงบ้างแม่
เขาบอกว่าถ้าเกิดใครไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยนะฮะหรือไม่ยอมไปฉีดวัคซีนที่รัฐบาลหาให้เนี่ย
อ่า ครับ
ให้ออกกฎว่า จะไม่มีการรักษาโควิดให้ฟรี
ให้ตัดสิทธิ์ไปเลย
ตัดสิทธิ์อืมเขาก็จะตัดสิทธิ์เขาเนี่ยมึง
ครับ พรรคอะไรนะแม่กล้าอะไรนะ
ไม่ทราบค่ะไม่ทราบ
เอออ๋อเหรออ๋อเหรอ
เออใครจะเลือกก็เลือกนะคะ คนไม่เลือกนะคะ
<laughs> เพราะว่ามาพูดแบบนี้ไม่ได้นะฮะคนเรามีสิทธิ์เลือกนะ
เออ ทุกคนมีสิทธิ์เลือกค่ะ
ครับ ใช่ครับ
ที่ฝรั่งเขายังมีสิทธิ์เลือกตายได้เลยนะคะเลือกจะอยู่หรือเลือกจะตายนะคะ
อืม ครับ
คนไทยเขาก็ต้องมีสิทธิ์เลือกนะคะว่าจะฉีดหรือไม่ฉีด
ครับ เออ
เขาไม่ฉีดก็ไม่ก็เขาจะไปพึ่งเสียเงินไปฉีดวัคซีนอีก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 เวอร์ชันหนึ่งก็เรื่องของเขา
เขาจะไปซื้ออะไรก็เรื่องของเขาเขามีตังค์
มันก็เรื่องของเขาเพราะเขาไม่ได้ไปเอาเงินมึงมาเขาเอาเงินเขาเสียนะคะแล้วก็เขาจะไปฉีดของลุงตู่เขาก็ไม่ว่ากันเขาก็โอเค
ครับ เออ ครับ ครับ
เขาก็ยอมฉีดกันแล้วนะคะ
นะคุณผู้ชมบอกว่าอยากรู้ว่าพูดถึงอะไรก็ไปดูหน้า ไอ จี คุณแม่เอานะฮะว่าคุณแม่ลงเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เออ อุ้ย อุ้ย
อะไรล่ะคุณ
เมาอีกแล้ว
ไม่ได้เมาส์นะฮะเอาอีกคนหนึ่งแล้วกันก่อนพักเบรกคุณเต้ดีกว่านะฮะ
เต้ไหนอ่ะ
เต้มงคลกิจนะฮะฝากการบ้านถึงรัฐบาลนะฮะบอกว่าฝากพิจารณาเรื่องการลดการใช้จ่ายเงินสมทบหน่อยเพราะว่าคุณเต้เองก็ออกมาพูดนะครับเป็นหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลนะครับโพสต์
อ๋อ ค่ะ
Facebook บอกว่าฝากรัฐบาลนะครับพิจารณาลดการจ่ายเงินสมทบประกันสังคมในส่วนของลูกจ้าง
ห้า
นายจ้างทั้งมาตรา
ห้า
สามสิบสาม สามสิบเก้า
ห้า
และ สี่สิบ แบบจ่ายขั้นต่ำสุดเนี่ยเจ็ดสิบห้าบาทเพราะว่าเหมือนมาจ่ายตอนแรกตอนแรกเนี่ยมีมาแค่สามเดือนเองแม่
ค่ะ
เดือนที่ผ่านมาเก็บเต็มอีกแล้วนะฮะ
อ่าฮะ
ต่อให้ต่อไปอีกสามเดือนนะฮะรอบพฤษภาคมถึงกรกฎาคมมีคนเดือดร้อนกว่าสิบเอ็ดล้านคนคุณเต้ฝากถึงรัฐบาลนะฮะ
เออ
ดีนะแม่นะถ้ามันก็ต้องลดหมดแหละเพราะว่า จะมาจ่ายเต็มเจ็ดร้อยกว่าบาทมาตราสามสิบสามมันก็ไม่ไหวอ่ะเพราะบางคนก็นะแม่บางคน
ฮะ
work from home แล้วโดนจ่ายครึ่งราคาบ้างโน่นนี่นั่นบ้าง
ใช่ค่ะ
มันก็เป็นปัญหาหนักเหมือนกันนะฮะคุณเต้ก็พูดแทนประชาชนสำหรับคนที่อยู่ในประกันสังคมแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝากเรียนนิดนึงนะคะเรื่องของดอกเบี้ยบ้านดอกเบี้ยรถนะคะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ดอกเบี้ยบัตรเครดิตด้วยต้องงดหยุดวิ่งแล้วนะคะต้องต้องต้องช่วยกันนะคะบางคนไทยตอนนี้ลำบากค่ะ
ยังไงคุณแม่ ครับ
เราเข้าใจนะคะว่ารัฐบาลกำลังกำลังหาทางแก้ปัญหาอยู่เราเข้าใจเรารอได้แต่ว่าเราอยากให้โครงการนี้ผ่านด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
ก็คือดอกเบี้ยบ้านดอกเบี้ยรถต้องงดนะคะแล้วก็ต้องหยุดจ่ายไปเลยหกเดือนไม่ต้องไปคิดดอกเบี้ยเขาแล้วเพราะว่างวดงวดเนี้ย
ครับ
รอบเนี้ยรอบที่สามมันหนักกว่ารอบแรก
ครับ
รอบที่สามนี่มันหนักกว่ารอบแรกนะฮะแล้วก็มันมีหลากหลายสายพันธุ์ที่กำลังเข้ามาในเมืองไทยที่ยังไม่ได้เข้ามาก็คือสายพันธุ์บราซิลถูกต้องไหม
ใช่ครับ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ต้องเห็นใจประชาชนนิดนึงนะคะวอนทางหน่วยงานภาครัฐด้วยนะคะดิฉันก็ไม่ได้กดดันอะไรมากมายแต่ว่ามันทำให้คนไทยหลายๆคนเครียด จากที่เราจะต้องป้องกันดูแลตัวเองด้วยนะฮะแล้วก็ดูแลคนรอบข้างด้วยป้องกันตัวเองด้วยเนี่ยมันจะมาเครียดในเรื่องของปัญหาของบัตรเครดิตเอ่ย
อืม
การผ่อนบ้านการผ่อนรถนะฮะแล้วก็หนี้หนี้ต่างๆที่มันเป็นสถาบันการเงินที่มันไปปล่อยกู้เนี่ย
อืม ครับ
ตอนนี้พี่อยากจะบอกเลยว่าให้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 หยุดเก็บไปก่อนนะหกเดือน
ครับ
นะฮะ โดยเฉพาะภาคของเอกชนเนี่ยเอกชนเนี่ยมักจะไม่เก็บต้นก็จริงแต่จะไปเก็บดอกซึ่งตอนนี้พี่ต้องบอกตรงๆว่าดอกก็ยังไม่มีจ่ายกันเลย
ครับ
นะฮะทุกวันนี้จะกินไปวันๆมันยังลำบากกันอยู่เลยดอกก็ไม่มีจะจ่ายแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องงดไปก่อนหกเดือนนะฮะ
ครับ
งดไปก่อนหกเดือนนะฮะทำเหมือนธนาคารอันนี้เราเอ่ยชื่อได้แล้วกันเพราะว่าธนาคารนี้เขามีนโยบายดีๆตลอด
ทำแล้ว
ธนาคารไทยพาณิชย์
อือฮึ เอส ซี บี
เอส ซี บี เนี่ยเขาจะงดให้ลูกค้าไปเลยเขาจะเข้าใจความรู้สึกของคนไทย
ครับ เขาโทรมาแจ้งไหมแม่
โทรแจ้งเขาโทรแจ้ง
ครับอืม
นะฮะ ทำอย่างนี้ดีกว่านะคะลงอ่าแล้วแบงก์เอกชนก็เหมือนกันนะคะเก็บดอกบางคนดอกก็หนักนะฮะดอกมันก็ถือว่าหนักนะฮะดอกบางคนเนี่ยกินได้ทั้งเดือนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวอนตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเราต้องป้องกันตัวเองด้วยนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ป้องกันตัวเองยังใช้ชีวิตปกติไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวเกาะนั้นเกาะนู้นเกาะนี้แล้วก็ไม่เคยใส่แมสเลยเนี่ย
อืม ครับ อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่พูดถึงใครอ่ะ
เอ้าเราก็พูดถึงทุกคนไง
อ๋อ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 
แล้วไม่เคยใส่แมสเลยแล้วก็เวลาติดขึ้นมาแล้วก็บอกให้ขอโท
ครับครับ อ่า
ษให้ขอโท
อ่า
ษ ฉันไม่ต้องการคำขอโทษนะคะฉันต้องการความรับผิดชอบต่อสังคมฉันต้องการกฎลงโทษของกฎหมายนะคะ
น่า ครับ ให้มาจัดการไป
ให้มาจัดการไปเลยนะคะ
ครับ
วันนี้นะคุณผู้ชมนะเรามีผลิตภัณฑ์นะคะเป็นสเปรย์นะคะนาโนฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะอาเมอร์เอคุณผู้ชมนะพ่นครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ได้สามสิบวันไม่ต้องพ่นในบ้านเพราะพี่เชื่อว่าคนในบ้านเนี่ยสะอาดกันหมดแล้ว
ครับ ครับ
ทำความสะอาดจะไม่รู้จะยังไงแล้วอันนี้เป็นขนาดพกพาคุณเอาไปพ่นห้องน้ำสาธารณะที่คุณกำลังจะเข้า
ครับ
ลิฟต์สาธารณะรถเมล์รถแท็กซี่ต่างๆคุณเช็ดไว้เลยคุณไม่ต้องไปสนใจเลยใครจะว่าอะไรคุณอุ้ยอีนี่เรื่องมากตัวเราเองเอาตัวเราปลอดภัยที่สุดที่สุดนะคะตัวน้ำยานำเข้ามาจากต่างประเทศวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
อืม ต้องต้องปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ ครับ โปรโมชั่นวันนี้สำหรับผลิตภัณฑ์นาโนสเปรย์อาร์เมอร์เอคุณผู้ชมนะฮะขนาด หกสิบมิลลิลิตร เนี่ยหนึ่งขวดเนี่ยอยู่ที่ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับส่วนอีกหนึ่งขวดเป็นขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท อันนี้สำหรับใครอยากจะซื้อเป็นแบบเดี่ยวๆนะฮะ
ฮะ
แต่ถ้าใครอยากจะได้เป็นโปรโมชั่นสุดคุ้มก็โปรสุดคุ้มดีครับโปรเทใจคืนสุขกับอาร์เมอร์เอนะคุณผู้ชมครับซื้ออาร์เมอร์เอขนาด หกสิบมิลลิลิตร สามขวดราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับแล้วก็จะแถมแท่ง refill ฟรีๆไปอีกสามแท่งด้วยกันส่วนอีกโปรหนึ่งชุดใหญ่สำหรับแฟนรายการเมาส์มันครับซื้ออาร์เมอร์เอขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สามขวดครับก็จะอยู่ที่เดิมมันอยู่ราคา เจ็ดพัน กว่าบาทเราไม่ขายนะฮะเราให้ราคาพิเศษเพียงแค่
อืม
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทและยังจะแถมแท่ง refill นะครับสามแท่งแล้วก็นะครับเป็นแบบว่าอาร์เมอร์เอขนาด
ฮัลโหลค่ะ
หกสิบมิลลิลิตร ฟรีๆอีกสองขวดเลยครับสนใจโทรเลยครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ห้า หก นะฮะช่วงหน้าอัปเดตกันต่อครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ